อันเด้อน้ำเกลืออยู่เทิงโต๊ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมนะครับผมสายทำมาหากินนะครับผม นะครับ
จักโมงบ่าย 3 ครึ่งบ่
ยังไม่แน่ใจนะครับ เป็นลูกชิ้นทอดนะครับผมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับไม้ละ5 บาท ไม้ละ5 บาททุกไม้นะครับเนี่ย นี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะ เนี่ยเต็มเบิดนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เต็มเบิดแล้วก็มีหนึ่งพี่น้องครับเนี่ย ปึ้ง ร้อนๆหอมห่วยๆเลยพี่น้องครับ หนึ่งสมุนไพรนะครับผมนี่ เอาผู้ใดพอผมได้โบกได้เด้อพี่น้องครับ ยินดีให้บริการนะครับผมส่งถึง หน้าเฮือนหน้าซ่านกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่า ฟ้าฝนกับบ่ค่อยเต็มใจปานใดพี่น้องครับมื้อนี้ ครึมๆคือเก่าล่ะครับมื้อวานก็ครึมอุ้ยหน่วยบักตากบนะ อุ้ยอ่อนซ่อนบักตากบเจ้าของ
ปอกแปกปอกแปกฝนอยู่ปอกแปกปอกแปก
บ่
ฮะ
อืม
มันข้าวซื่อๆเนาะ
อืม อืม อืม
ปิดที่ไว้หลังแม่ค่ะเนาะ เริ่มใส่เสื้อกันจันให้เขาเด้อ
อืม อ่อนซ่อนบักตากบเจ้าของ อ่ะพี่น้องครับ
กุญแจอยู่ไสล่ะ เอากุญแจมา
ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกนะครับ เป็นฮอทดอก เป็นฮอทดอกแดงแล้วก็อันนี้จะเป็นสีส้มอันนี้จะเป็นสโมกกี้นะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็นเนื้อ ผมใส่เอ็นเนื้อนะครับ เอ็นเนื้อเฮ้ยผมอันนี้เอ็นหมูเอ็นเนื้ออยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาระเบิดนะครับ เต็มเลยนะครับมื้อนี้ จักกิโล 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 กิโล รอบนี้12กิโลนะครับผม แต่ว่าลุ้นกันพี่น้องครับย่ำคำๆเปลี่ยนกามา เฮาสิได้เติม บ่นะครับ โอ้ยสูบลมนะ
เอามา
สูบลมหนานะ
เกียร์หนึ่งบ่เนี่ย
เกียร์หนึ่ง
สูบอยู่ไสบ่เนี่ย
สูบอยู่เฮือนดิ ไป เหมือนย่างจะแบน
อยู่เฮือน
นั่นเด้หนาเฮือนนะ กลางคืนนะก็แสงสว่างเขาก็โอเคอยู่นะครับพี่น้องครับ แสงสว่างเขาติดไฟเรียบร้อยอันนี้ นะครับ
ล้อนี่แบนอยู่บ่
บ่รอหน้าอย่างเดียว
มันคือว่ามันอ่อนๆ
รอหน้าอย่างเดียวพอ ด้านหลังนี่จะเป็น ทางน้ำแข็งนะครับเขาสิใส่ผักแช่ผักนะครับแล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็ สิมีเครื่องดื่มเป็นน้ำโค้กน้ำหยังสูบไวๆมันจึงสิบ่ออก
โอ้มันซุกบ่เข้าบ่
แม่น สูบใหม่ สูบใหม่ดันเข้าไปเลิกๆแล้วก็ ปิด เข้าไป เข้าดันไป ไป ว่างไว้แค่
เอาอันนี้
วันนี้ไปฝนจุดนะครับบ่ได้ขายโรงเรียนนะครับ เฮาสิเลาะ บ้านขายก่อน
เพิ่นนอนหลับนำเพิ่นเลยบ่ได้ไปนำ
เราสิไปพร้อมผมนะครับรอบค่ำนะครับ สิเลาะเขา ไปในบ้านก่อนนะครับ เปลี่ยนกากันนะครับ อ้อนซ่อนบักตะกบเจ้าของเนี่ยปลูกอุ้ยเนี่ย ปลูกกันเป็นห่ม หน้าร้าน ปิดไฟหน่อย
น้ำมันเติมแล้วบ่
ปิดไฟหน่อย โอเคไปเลย
เออวัดที่
เนี่ยไปแล้วพี่น้องครับนะครับ พ่วงซาเล้งนะครับ หนักแห้งนะ หนักแห้งเขาใส่ของหนัก วันนี้รถซาเล้งเอียงๆนะพี่น้องครับ เพราะว่าเขาใส่ของหนักแห้ง แต่คันบ่ใส่หยังเลยเนี่ยปกตินะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ชินแล้วล่ะนะครับ ผมก็ชินจังซี่แล้วล่ะ โอ้ยบรรยากาศ มื้อแลงเป็นจั่งใดน้อมื้อแลงนะครับ ลุ้นกันคือเก่าล่ะพี่น้องครับครับ หาอยู่หากินนะครับ ทำมาหากิน นี่ ขายลูกชิ้นทอดซาเล้งนะครับพี่น้องครับ เป็นลูกชิ้นทอดซาเล้ง เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน่วยอันเนี้ย หน่วยบักตะกบ จั่งซี้ โอ้ย เอาหน่วยแฝดเอาเบิ่ง นี่นะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาบ่โดนดอกนะ ใหญ่ปานนี้ อันนี้ ก็จำบ่ผิดน่าสิปีหนึ่ง มันใหญ่ไวนะครับ ต้นตะกบ อันนั้นก็ประมาณ6 เดือนมั้งนั่น6 ถึง 7 เดือนครับ ตัวนี้ก็ออกหน่วยกันนะเนี่ย มีหน่วยคือกันตัวนี้ มีหน่วยคือกัน ต้นน้อย แต่ว่าต้นนี้ได้ฮ่มล่ะ ได้แบบฮ่มมืดตึ๊บเลยเนี่ย จริงๆมันขึ้นไปฮอดพู้นแล้วได้พี่น้องครับ ผมตัดเนี่ยตัดให้มันบานออกข้างๆ ตัวนี้ก็สิได้ตัดคือกัน ตัวนี้ตัดแล้วแต่ว่าต้องตัดอีกบ้างเนี่ย นี่นะครับ ตะกี้ยามค่ำอ่ะ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยแดดมันส่องเข้าร้านนะครับ เราก็เลยต้องปิด เอาพี่น้องครับนะครับผมฝากต่อพี่น้องสนิทสักวันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับครับ ถือโอกาสมาถ่ายพี่น้องในเบื้องในแง่นะครับ ผมเป็น คันสาย ทำมาหากินนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเฮ็ดอยู่ ก็เป็น ขายลูกชิ้นทอด ซาเล้งนะครับ ไปฮอดจอดถึงทุกเฮือนแน่นอนนะครับผม นะ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ